สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กับอู่เอ็มตีนระเบิดอีกแล้ว แล้วก็มาอยู่กับบัตตี้พาเกินนะคะ วันนี้บัตตี้จะพา ขึ้นมาซุกซนกับ หน้ารถของช่างใหญ่กันสักหน่อย นี่ก็คือว่าจะบอกว่าเนี่ยไม่ใช่ชุดอะไรนะ Defi อะไรนะ แต่จะบอกว่าเป็นของ อะไรเนี่ยออโตมิเตอร์ทั้งหมดเลย สามารถใช้งานแล้วก็บอกวัตถุประสงค์ได้ทุกตัวแล้วก็จะบอกว่า ทุกตัวมีหน้าที่ที่สำคัญมาก ที่แบบว่า เอาจริงๆอ่ะ มันมีมันก็ดีอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันตั้งแต่ตัวแรกกันเลยดีกว่า ก็คือเนี่ยตัวแรกอ่ะก็จะเป็น วัดแรงดันใน regulate เพราะว่ารถ M เนี่ยมีระบบน้ำมันมีระบบน้ำมันก็คือจะวัดแรงดันน้ำมันใน regulate ว่าขึ้นอยู่กี่บาร์ใช้งานได้หรือเปล่าเวลาเราอยู่หน้ารถเราไม่ได้เช็คความละเอียด ไม่ได้เช็คความเรียบร้อยใช่ไหมบางทีเราก็ลืมบ้างหรือไม่ทันได้ดูบ้าง ตัวนี้ก็จะบอกเราว่า แรงดัน regulate ยืนอยู่ที่กี่บาร์ใช้อยู่ที่กี่บาร์แล้วตัวที่2ก็คือจะเป็น วัดความร้อนอะความร้อนของหม้อน้ำว่าอยู่ในตำแหน่งที่ ร้อนไปไหมอะไรอย่างนี้ก็คือประมาณนั้นนี่แล้วก็จะมาถึงตัวนี้ นี่ให้ชัดๆก่อน ตัวนี้ก็จะเป็น วัด oil ตัวนี้จะบอกว่าสำคัญมาก สำคัญมากยังไงก็คือตัวนี้จะเป็นวัดแรงดันที่ฝักบัวที่มันอยู่ก้นอ่างอะที่มันอยู่ก้นอ่างที่มันคอยทำหน้าที่ฉีดน้ำมันเครื่องอะคือเราอะไม่สามารถที่จะ รื้อก้นอ่างมาเช็คฝักบัวได้อยู่แล้วก็คือมันเป็นวิถีเลยจริงๆคือมันไม่มีใครหรอกมันไม่มีใครหรอกที่จะถอดก้นอ่างมาเช็คฝักบัวน้ำมันเครื่องแต่เราอะใช้ตัวนี้ค่ะเราใช้ตัวนี้เป็นตัววัดแรงดันน้ำมันเครื่องว่าฝักบัวเราเนี่ยยังสามารถฉีดน้ำมันเครื่องได้ดีอยู่เหมือนเดิมไหมยังทำงานได้ดีไหมสมมุติว่า ปัจจุบันวันที่ติดตั้งที่รถเราสมบูรณ์ครบทุกอย่าง แรงดันน้ำมันเครื่องเราอยู่ที่ตรงไหน เราใช้ไปอ่ะถ้ามันไม่มีปัญหาอะไรมันก็จะขึ้นอยู่แค่นั้นแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเกิดมีปัญหา เข็มดันตกลงมาจะนิดจะหน่อยจะมากหรือจะน้อยคือถ้ามันตกลงมาให้เอ๊ะได้เลย ให้เอ๊ะได้เลยคือว่าเอ๊ะฝักน้ำมันเครื่องของเราเนี่ยตันหรือเปล่า มีปัญหาหรือเปล่าทำไมถึงแรงดันถึงลดลงเพราะว่าถ้าไม่มีตัวเนี้ยนะมีลูกค้าเนี่ยเครื่องพังเป็นตัวๆแล้วเพราะว่าฝักน้ำมันเครื่องตันน้ำมันเครื่องไม่ฉีดสุดท้ายเป็นยังไงคะพังค่ะเราจบที่ตัวนี้จะบอกว่าตัวเนี้ยสำคัญมากสำคัญมากจริงๆแล้วตัวนี้ก็จะเป็น วัดบูทวัดบูทธรรมดาก็คือเป็นวัดบูทที่วัดแรงดันเทอร์โบ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นวัดโวลต์วัดโวลต์ตัวนี้ก็จะคือวัดแบตอะวัดแบตเตอรี่ว่าแบตเตอรี่ใน มันชาร์จไหมมันชาร์จแล้วมันมีไฟอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อะไรประมาณนี้แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้ก็จะคือ เป็นวัดแรงดันท้ายรางถามว่า สำคัญไหม ก็สำคัญอีกหนึ่งตัว เพราะว่าวัดแรงดันท้ายรางเนี่ย เราสามารถรู้ได้ว่ารถเราเนี่ย ตอนณวันที่มันปกติอะเวลาเราขับไปอะแรงดันตัวเนี้ย มันก็จะขึ้นแบบเรื่อยๆของมัน ว่ามันยืนพื้นอยู่ที่เท่าไหร่ ถ้าว่าวันหนึ่งอะมันมีปัญหาแรงดันเราร่วงอะตัวเนี้ยมันก็จะเป็นตัวที่คอยบ่งบอกเรา นี่เอ็มก็กำลังขับรถขยับรถ ว่าวันเนี้ยเราอะรถเราเนี่ย แรงดันท้ายรางอะร่วงแล้วนะอะไรประมาณนี้ แต่คือเนี่ยเห็นไหมฝักน้ำมันเครื่องเห็นไหมมันก็จะฉีดขึ้น พอเวลาเอ็มเร่งอะมันก็จะขึ้นตามไปด้วย เพราะว่าน้ำมันเครื่องก็จะทำหน้าที่ที่แบบว่าคอยฉีดน้ำมันเครื่องเอ็มลองเร่งให้ดูหน่อย เห็นไหม มันก็จะขึ้นประมาณนี้ก็คือว่ามั่นใจได้เลยว่าฝักน้ำมันเครื่องของเราเนี่ยยังใช้งานได้ดีอยู่ ยังไม่มีปัญหาอะไรนะ ก็คือตัวเนี้ยจะช่วยได้เยอะมาก ถ้าไม่มีเนี่ย โอกาสเครื่องพังเนี่ยก็คือแบบ มันก็มีสูงอะเพราะเราอะไม่สามารถรู้ได้ไง โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มาให้ความรู้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าขึ้นมาซุกซนหน้ารถได้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวไว้คลิปหน้าจะพามาซุกซนใหม่สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ